อ่ะสวัสดีครับ มีของเล่นใหม่มาป้ายยาวันนี้นะครับ ก็เป็นตัว แอล ซี อาร์ Tester Transistor Tester รุ่นใหม่นะครับ นะครับของ Fnirsi รุ่น แอล ซี อาร์ พี หนึ่ง นะครับ อันนี้ที่มันเป็นรุ่นใหม่คือมันแถมแผงนี่มานะครับสำหรับ แปะพวกอุปกรณ์ Surface Mount ได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะไม่มีซ็อกเก็ตอันนี้นะครับ มันถอดไม่ได้ มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีสายไม้สามเส้นนะเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือตัวเก่า นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวใหม่ เดี๋ยวเรามา test แผงของเล่นใหม่เขาดีกว่าว่ามันใช้งานได้สะดวกขนาดไหน นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเอา pin สลับเสียบเข้าไป นะครับ เสียบให้ตรง มันจะมี mark อยู่ตรงนี้บากถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้เราจะเริ่มมา เล่นนะครับ มาวัด เอาเป็นเริ่มจากตัวนี้ก่อน นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวนี้จารย์ก็ไม่รู้นะไม่ได้อ่านไม่ได้สังเกตนะครับ จารย์ตาไม่คิดไม่รู้ว่าตัวนี้เป็น C หรือเป็นอะไรหรือเป็นไดโอดนะครับอยากรู้เราก็แตะไว้ก่อน แล้วมือจับไว้มือกดไว้กดมันไว้แตะให้ขาแตะกระบอกนะครับ แล้วกดปุ่ม test นะครับเดี๋ยวเราเปิดก่อน นะครับ โฟกัสได้ไหม กดทิ้ง บอกเนี่ยปุ๊บนะฮะตัวนี้เป็น C นะครับ นะครับเป็น C นะครับนะบอกเขาบอกเขาบอกแล้วเป็น C นะครับโอเคเราเปลี่ยนตัวต่อไป นะครับตอนนี้ เราว่าเรามี C ที่เราไม่รู้ค่านะครับ C ที่เราไม่มีรู้ค่าเนี่ยจะเอาเปิดเมาส์ตวง นี่นะฮะ นี่เราไม่รู้ค่ามันนะเอาค่ามันเท่าไหร่ นะครับเรากดวัด ติดไม่แน่นโทษนะครับ เดี๋ยวขอจะนั่งนิดนึงที่ยืนไม่ถนัดมันต้องจับกดให้มันสนิทอ่ะ ให้ขามันแตะกับบอร์ด โทษนะครับพี่ เอาไม่ไม่กด อุ้ยอ้าวไปไหนแล้วเนี่ย อ้าวแปลวหายไปแล้ว ไม่เป็นไรมีตัวใหม่ เอามีตัว สี่สิบไมโคร กดนิดหน่อยบินไปตรงนู้นแล้ว นี่นะจะกดมันยังไงดีไม่ให้มันบิน ไม่ได้เดี๋ยวมันจะช็อต ครับเอามือและเอามือนี้แหละแตะมันไว้ดี นะครับ เอามือนี้กดไว้ ใช้เวลาประมวลผลนิดนึง อ่า บอกนะครับ ตัวนี้ นะฮะสิบ ไมโครนะครับค่า อี เอส อาร์ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ V loss ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้แต่เอา ถามว่า มันก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่านิดนึงมันช้านิด ก็เท่ากับมิเตอร์ที่รุ่นแบบ รุ่นที่ไฟไม่สูงมากนะครับ มันจะใช้เวลานิดนึง อ่า คราวนี้ก่อนตัวต่อไป นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไดโอดหรือเป็น นะครับ เป็น C แต่ตัวเนี้ยนะครับ ที่อาจารย์รู้อยู่ตัวตัวนี้เป็นไดโอดนะครับ มันก็มาแตะดู แตะวางไว้ที่ปิ้น นะครับ แล้วกดเหมือนเดิม ครับ แล้วเดี๋ยวขอให้มันโฟกัสก่อน ครับ อ่า อันนี้เป็นไดโอดนะครับ ตัวนี้บอกแล้วเป็นไดโอดนะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้ test C กระป๋องนี้ คือตอนนี้ไอ้ข้อดีของไมรุ่นเนี่ยมันบอกค่า อี เอส อาร์ มาด้วยนะครับ เวลาวัดมันบอก อี เอส อาร์ มาให้เรียบร้อย กดไหม นะครับ เป็น test C อ่านะครับ มี loss นะครับ อันนี้ สี่ร้อยสามสิบแปด ไมโครนะครับ มันอ่านมา สี่ร้อยสามสิบ อี เอส อาร์ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง โอห์ม loss หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่าที่ตัวมันคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้เสื่อมนะครับ ตัวนี้เสื่อมแล้ว สีตัวนี้มันเสื่อมแล้วครับ บวมๆแล้ว ต้องเปลี่ยน นะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูสีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่าเขาบอก สองร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ สิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ไมโคร สิบหก โวลต์ อ่ะ เรามาวัดดู ว่าได้เท่าไหร่ นะครับ มือแตะทิ้งไว้นิดนึง อ่า อันนี้ สองร้อยแปดสิบเก้า นะครับ C ตัวนี้ดีมากนะครับ สเปค สองร้อยยี่สิบ วัตต์ สองร้อยแปดสิบเก้า อี เอส อาร์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ไอตัวเนี้ย อี เอส อาร์ มันเพิ่มขึ้นแล้ว ถูกไหมครับ โอห์มมันสูง เริ่มไปแล้วนะครับ เสื่อมแล้ว ไอเนี้ยโดนมีค่า อี เอส อาร์ บอกด้วย อันนี้คือดีมาก บอกค่า อี เอส อาร์ ด้วย คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ test อุปกรณ์ตัวอื่นกันมั้ง อ่า เดี๋ยวลอง ลอง ลองมา test อุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ คราวนี้เรา test อุปกรณ์สามขากันมั้ง นะครับ อ่า สามขาก็จะใช้อันเดิมนะครับ เอาซ็อกเก็ตนี้ออก นะครับ เอาก่อน เอาซ็อกเก็ตตัวนี้มาใส่ ซ็อกเก็ตเขาจะมีบอกนะ เค เอ เอ อันนี้คือไว้ใส่กับช่องไดโอดนะครับ อันนี้อุปกรณ์สามขาก็หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตอนนี้ สีแดงนะครับ ขาหนึ่งนะครับ สีเขียวขาสอง สีดำขาสามนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test อ่า ตอนนี้ตัวใหญ่นะครับ MOSFET ฮะ MOSFET นะครับ ว่ามันดีหรือเสีย แล้วเดี๋ยวมันจะบอกเลยนะ ขาไหนขา gate ขา source ขา drain อันนี้ขาหนึ่งนะครับ จะเกี่ยวละหนึ่งนะครับ สองนะครับ สาม ตัวนี้วัด L ได้ด้วยนะครับพอดีจานหาหม้อแปลงไม่เจอว่าจะหม้อแปลงมาวัดให้ดู ฮะ มันวัดค่า L ได้ด้วยนะครับ สเปคมาลงต่ำได้ถึงสิบไมโครนะครับตัวนี้อ่า ตัวนี้นะครับเป็น เอ็น อี MOSFET นะครับ MOSFET N Channel นะครับ เขาบอกว่าขา gate ดูนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะโฟกัสชัดหน่อย นะครับเขาบอกขาหนึ่งเป็นขา gate เห็นไหมหนึ่งเป็นขา gate ขาสองเป็น drain สามเป็นซอสนะครับ มันบอกขาเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะ gate source drain สามขานะครับอันนี้ตัวนี้ ถ้ามันเสียเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นรูป MOSFET นะครับ มันจะขึ้นขึ้นเลย damage อ่ะอันนี้ตัวที่หนึ่งอ่ะดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเอาวัดใหม่ เมื่อกี้เป็น N channel นะครับ เอ็น อี MOSFET นะครับ มันจะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรข้างในนะครับขึ้นสัญลักษณ์บอกขาเรียบร้อย อ่า เหมือนกันตัวนี้ก็ เอ็น อี MOSFET ขาเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สาม gate source drain เออ gate drain source นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น test transistor มั่งว่า transistor test นะครับ มันจะขึ้นโชว์บอกเหมือนกันว่าขาไหนเป็นขาไหน บางทีหลายคนบอกเราทำนู่นทำนี่แล้วไม่รู้ว่าอุปกรณ์ขาเป็นยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็ลองมุมๆจิบเข้าไปดูเดี๋ยวมันจะบอกเองว่าขาไหนเป็นขาอะไร ถ้าเราไม่รู้ขานะครับ ไม่ต้องมานั่งวัดขา trig นู่น trig นี่แบบใช้มิเตอร์แบบสมัยก่อน นะแล้วก็สอนมาวัดดีเสียมันก็ง่าย อันนี้ อ่า อันนี้บอกทรานซิสเตอร์แบบ เอ็น พี เอ็น นะครับ เอ็น พี เอ็น นะครับ มีค่า เอช บี เท่ากับห้าสิบสาม นะครับ แสง ไอ อี สี่ร้อยเก้าสิบ ไมโคร วี บี ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเก้า นะครับ เวลาวัดค่าไดโอดนะครับบนไดโอดตัวคอม บี นะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะฮะ อันนี้บอกเลยขาหนึ่งขา B นะครับ ขาสองเป็นขา C ขาสามเป็นขา E นะครับ ก็โดยปกติแล้วเวลาเราดูเนี่ยทรานซิสเตอร์ต่างกันสอนว่า ซ้ายสุดนะครับ มันก็จะเป็น B นะครับ มันกลายเป็น C ริมขวาเป็น E นะครับ ก็ตรงกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นมั่ง ครับ นี่ก็เอาไว้ test ว่าดีเสีย เดี๋ยวมาดูตัวนี้ ครับ อันนี้น่าจะเป็น เฟดนะครับ โอเค เค เอ หนึ่ง นะครับ วัดกันนะครับ โอเค ดูตัวตัวนี้เสียหรือเปล่า รอ process นิดนึง อ่า อย่างเงี้ยมันบอกเป็น R ถูกไหมครับ หมายความว่า MOSFET ตัวนี้เจ๊งครับ สอง สาม ช็อตแล้วนะครับ drain กับซอสทะลุ อย่างนี้คือตัวเสียนะครับ อันนี้คือเสียนะครับมาเอาตัวอื่นต่อครับ เรามาวัด ตัวนี้น่าจะเป็นทรานซิสเตอร์นะใช่ป่าวะมาดูก่อนแล้วกันในชุดเขาจะมีสายมาให้อย่างแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาเกี่ยวครับเอาใหม่อ่ะตัวนี้ทรานซิสเตอร์นะครับ เอ็น พี เอ็น นะครับ เอ็น พี เอ็น ครับเบต้าครับ สิบสาม นะครับอยากได้อัตราขยายสูงๆทั้งเครื่องเสียงอ่ะก็การขยายสูงๆไวๆก็ดูจากค่า เอช เอฟ อี เนี่ยครับอยู่นี้ สิบสาม นะอ่ะมีอีกตัวนึงเราลองนี่อีกตัวหนึ่งอาจารย์หาพวก เอส ซี อาร์ กระแทกไม่เจอนะครับไม่งั้นจะเอามาเล่นให้ดู ตัวนี้ก็ทรานซิสเตอร์ สอง เอส ดี ก็น่าจะเป็น เอ็น พี เอ็น รุ่นนี้ข้อเสียคือมันประมวลผลช้าไปหน่อยนึง แต่มันง่ายนะครับ เวลาเรา test อุปกรณ์เนี่ย เราไม่รู้สเปคเนี่ยนะครับ ก็วางแปะวางแปะมันก็จะขึ้นให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ก็ เอ็น พี เอ็น นะฮะ ตามที่เราดูเบอร์นะครับ อันนี้อะไรวะ เดี๋ยวดูตัวนี้หน่อย ตัวนี้เบอร์มันล็อกไปหมดแล้วนะครับ อ่านเบอร์ไม่รู้เรื่อง เนี่ย เนี่ย อย่างพวกโดนลบเบอร์มาเนี่ย อยากรู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ขาไหนเป็นแบบไหน แล้วก็เอามาใส่ดูได้ เนี่ยข้อดีของไอ้ตัวนี้นะมันจะบอกว่าอุปกรณ์ที่ตัวเนี้ย อย่างเบอร์มันหายหมดแล้ว เราอยากรู้ว่ามันคืออะไรวะ ทรานซิสเตอร์ เป็นทรานซิสเตอร์ เป็น MOSFET หรือเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวมันจะอ่านขึ้นมา แต่ได้ไม่พวก ไอ ซี มัน ไอ ซี แบบสามขาจะดูไม่ได้นะครับ เพราะตัวนี้มีเครื่อง test ทรานซิสเตอร์ ราคาไม่แพงครับ ตัวประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย แล้ววัด L ได้ด้วยนะครับ เหมือนอาจารย์ถามว่าแพงไหมอ่าอย่างทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวทรานซิสเตอร์ เบต้าห้าสิบสาม นะครับ อันนี้ก็คือ มันก็เหมือนรุ่นเก่าอะครับ รุ่นเก่าที่จะซื้อ รุ่นเก่าไม่ได้ ตัวสี่ห้าร้อยใช่ไหมครับ นะครับ สี่ห้าร้อยหรือหกร้อยว่าในในใจละ รุ่นใหม่นะครับ มีแถมตัวนี้ขึ้นมา ก็ตอนนี้ราคาก็อยู่มันแปดร้อย เก้าร้อย แต่บางเว็บก็พันกว่า แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่เราจะไปซื้อแอปไหนไปลองดู แล้วส่วนไอโหมด เรามีโหมด test อินฟราเรดด้วย test รีโมท แต่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าจะต้องเอาตัวรับตรงนี้หรือเปล่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ test อีกอันหนึ่งคือมาทดสอบเรื่องไดโอดกันนะครับ อ่า มา นะครับมา test Zener ไดโอดกันดีกว่านะครับอ่าโอเคเอาก่อนครับ อ่า Zener ก็ย้ายมานะครับดำแคโทดนะครับเสียบไปก่อน แคโทดกับแอโนดอ่าโอเคเสียบ ล็อกปุ๊บอ่าโอเคดำแดงนะครับแล้วเราก็ต้องใส่ให้ถูกขั้วนะ นะครับไดโอดนะครับ Zener นะแดงเกี่ยวแอโนดไว้ ดำเกี่ยวแคโทดไว้ นะครับ นะครับ นี่จะเปิด Zener แล้วก็ กด test ครับ อ่าอันนี้ Zener นะครับ Zener สามสิบจุดแปด โวลต์เนี่ยข้อดีของมันคือถ้าอยากรู้ว่า Zener ไดโอดตัวนี้ค่ากี่โวลต์ นะครับ มันสามารถบอกเราได้ เห็นไหมฮะ สามสิบจุดแปดแต่นี้กล้องมันจับ ไฟพวกนี้ไม่ชัดเห็นไหมครับนี่นะ มันมันบอกค่า Zener ไดโอดให้ด้วย นะฮะ แล้วมันสามารถอัดไฟได้ถึงสามสิบสองโวลต์ถ้าสเปคเขาไม่เกินสามสิบสองโวลต์เนี่ยเราจะเห็น นะครับอ่าเรามาดูอีกตัวนี้ อันนี้ แต่เราต้องวัดเกี่ยวขั้วให้ถูกนะครับ Zener เนี่ย เพราะ Zener มันมีการ test ไฟแรงดันมันสแกน นะครับกดดูปุ๊บอ่ะตัวนี้กี่โวลต์ ตัวนี้ สองจุดสอง โวลต์นะครับขึ้นเลย Zener ไดโอด สองจุดสอง โวลต์นะครับ นี่กดถ้ากดโหมด Zener กดตรงนี้นะฮะอันนี้ อ่ะถ้าเราวัดไดโอดธรรมดาแล้วใช้โหมด Zener อะไรเกิดขึ้น ไดโอดตัวจะเจ๊งไหม นะครับ แคโทดนะครับ คีบไปถูกขาได้ให้ถูกขั้วนะครับ ลองสิมันจะฟ้องเป็นอะไรตัวนี้ อ่ามันบอกไม่เจอเพราะว่าตัวนี้เป็นไดโอดนะครับเพราะฉะนั้นปิดไฟ Zener ซะนะแล้วกดใหม่ นะครับ อ่าเสียครับไดโอดตัวนี้เสีย นะครับตัวนี้เสียไดโอดตัวนี้เจ๊งนะครับ ช็อต นะครับมันจะขึ้น damage นะซึ่งจริงๆตัวนี้เสียอาจารย์มาใส่ให้ดู โอเคนะครับ ก็ ใครขี้เกียจวัดไขว้ไปไขว้มาหาทรานซิสเตอร์ก็แนะนำนะครับไปจัดมาได้เลยสักตัว นะครับ นะครับ แอล ซี อาร์ พี หนึ่ง นะครับรุ่นมัน search หาในแอปนะ Shopee Lazada หรือ AliExpress นะครับเข้าไปดูนะครับมันก็มาเป็นกล่องนะครับมันจะเป็นกล่อง มาอันนี้ตัวแล้วก็มีเป็น ยู เอส บี Type C ชาร์จนะครับมีแบบตัวนี้เป็นชาร์จนะครับ แล้วก็มีไฟถ้าชาร์จเต็มตรงนี้จะเป็นสีเขียว นะครับตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยเขาบอกเลยฮะสามร้อยมิลลิแอมนะครับ Transistor Detector Model แอล ซี อาร์ พี หนึ่ง ห้า ชาร์จด้วยหม้อแปลงห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับห้าโวลต์กระแสหนึ่งแอมป์ในการชาร์จ อ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็มาป้ายยากัน ใครสนใจก็ไปตามกันได้เองนะครับ แอปไหนก็ได้ คุณซื้อแอปไหนถนัดเจ้าไหนก็ไปสั่งกันเองตามที่ชอบใจนะครับ นี่มาเป็นโมดู มันวัด L ได้ด้วยนะครับ แต่วันนี้จันหาหม้อแปลง <laughs> ไม่รู้หาหม้อแปลง switching ได้ ไม่รู้ไปหายไปไหนนะเลยมาวัดดู ถ้าเราใช้หม้อแปลงใช่ไหมครับ เราก็ย้ายไอ้นี่มาไว้เนี่ยขาหนึ่งขาสองนะครับหนึ่งกับสองเนี่ยเราจะวัดวัด L ใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่งกับสองนะครับแล้วก็เอาคู่นี้ไปคีบหม้อแปลงนะครับคู่คู่คู่แล้วกด test มันจะบอกค่าเฮนรี่ของ L มาว่ามีกี่เฮนรี่นะครับ ก็สรุปคือก็ใช้งานง่ายดี แต่ว่ามันช้าไปหน่อย มันน่าเร็วกว่านี้หน่อยนึงนะแต่แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ซ่อมเครื่องเสียงหรืออะไรเนี่ย แต่ว่ามันก็เหมาะดีนะเช็ค MOSFET เนี่ย มันถึงแล้วเกี่ยวขาเลยบนบอร์ดแล้วเกี่ยวขามันเลยสามขา กดจึ๊กอย่างเงี้ยฮะนะครับมีสายมาให้ แต่ที่ชอบที่สุดคือไอ้พวก Surface Mount เนี่ย แผงเนี้ยคือในกรณีที่คุณอยากมีปัญหากันเยอะๆไอ้ C ตัวนี้บนบอร์ดมันค่าเท่าไหร่วะ ถูกไหมครับ คุณก็ถอด C แล้วมือมาแตะกด คุณก็จะรู้ว่าไอ้ C C พวกเซรามิกเนี่ยแบบเนี้ยมันไม่บอกค่าใช่ไหมบนบอร์ดมันจะไม่บอกค่าว่าค่าที่ตัวมันเท่าไหร่ใช่ไหม C แบบเนี้ย C พวกเนี้ยเราไม่รู้ค่าถูกไหมครับนะครับเรามาวางบนเนี้ยเราก็มันเราก็อ่านค่าเราก็รู้ว่าเออ C เนี่ยไซส์นี้ขนาดเท่าไหร่ แล้วค่าเท่าไหร่เนี่ยอันนะแผงเนี้ยนะครับที่อาจารย์ซื้อมาชอบมันว่าสั่งมาพอแผงแผงอันนี้เลยแผงนี้อันเดียวเลยเนี่ยอันนี้นะอันนี้แล้วมัน test พวกทรานซิสเตอร์ MOSFET ก็ได้ครับที่กับขาในสามขามาแปะได้เลยครับ มาแปะขาได้เลยครับปุ๊บนะแล้วมันก็ได้บอกอ่านค่ามาให้เราเลยสามขาที่เป็น Surface Mount อ่ะ ทรานซิสเตอร์ Surface Mount เรานึกออกใช่ไหมคือแผงเนี่ยมันเอาไว้จัดการว่า Surface Mount Surface มันจะมีสามขานะแล้วก็วางแปะไปแล้วกดปึ๊บ test ดีเสียนะครับทรานซิสเตอร์ที่มันอยู่บนบอร์ดนะฮะพวก Surface Mount ตัวเล็กไม่ว่าจะตัวเล็กขนาดไหนแล้วก็ test ได้หมดอ่ะครับก่อน Surface Mount ทุกอย่างคือแผงเนี่ยที่ที่การซื้อมันมานะเรื่องเรื่องไม่มีอะไรแล้วครับ คือมัน test อุปกรณ์ Surface Mount เนี่ยแหละนะครับถึงเอามันมาเนี่ยชอบที่สุดคือ Surface Mount นะครับอันนี้แตะได้นะฮะเพราะ Surface Mount มันเล็กไงเราก็มือมาวางแล้วมือแตะปุ๊บแล้วกด test ดีเสียนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็มาป้ายใหญ่ตัวนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปตามกันเองแล้วกันนะ Fnirsi นะครับ LCR-P หนึ่ง รุ่นนี้สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้ด้วยนะครับนะวันนี้อาจารย์เพิ่งอัปเกรดซอฟต์แวร์ไป ตอนเดิมๆมันเป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม ตอนนี้อัปเดตเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับเนี่ยดูเวอร์ชันได้เลยนะเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับตัวนี้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับมันคงมีอัปเดตมาเรื่อยๆครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ